คือหยิกขาตัวเองจนแบบ
อืม
ไม่ยอมตื่นอ่ะ
มาจะช่วย
ทรมานมากเลย ไม่หรอกแล้วก็ตอนตื่นมาคิดว่าอยากจะลองงีบสักครึ่งชั่วโมง
เงียบ
อืม อันนี้พองีบครึ่งชั่วโมง หนักเลยคราวนี้อาการ
ไม่ นอนนิดเดียวอ่ะ ปวดหัว
ใช่ไหม
เขาให้นอนแบบยาวๆสามสี่ชั่วโมงนอนทีงีบงีบปวดหัว
พยายามจะแบบ รู้สึกร่างกายทรมานมากเลย ไม่มาเราไม่เขาเรียกนะไม่ตามไม่ได้มันมันมันว่า
เราต้องวางบ้างปล่อยวางหายใจ
สตาร์
หายใจเข้า
โค้ด
พุทหายใจเข้า
อ่า <laughs> ไป
แบบ
ไม่ไหว
เฮ้ยไม่เป็นลมนะ
มองมากเลยอะรู้สึกแบบ
อ้าว เอาแล้วเอาว่าเขาเรียกมาไปเล่น แบบ ลงมาหน่อยฟังพัดลมมิดเลย
แบบนี้ค่ะ ทำไมน้ำเหลือแค่เนี้ย ก็อีกต้องอ่ะ เอาไว้ค่ะ ที่กินมั่
อืมก็น่ากินดีกว่าเพราะอันนี้แห้ง
กูปลูกสาทอดไปไหนนี่
เอาปะ อ๋อเอาอันนี้เหรอได้ พี่เขาไปใช้หรอก
เป็นไรได้นะ
กล้าก็เอาไปเขาบอก
อืม เฮ้ยเฮ้ย ไม่กูลื่นอย่างเงี้ยแล้วกูถลอกอ่ะน้องเป็นไรอ่ะ เยี่ยมันมันคมนะมึง มันไม่ใช่ผิวลื่นนะมัน
หน้าตา แอะ
กูเคยลื่นนะไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ผมไม่น่าจะหมุนตัวได้
ไปเลยอ่ะหลังจากนั้นกูไม่เคยไม่อยากลงเลย ลองคิดแต่แต่ว่าเฮ้ยลองคิดรับเขาเฮ้ย
เออเอ้ยแล้ว
โอ้โห
เอ้า ตกลงจะเอาตรงไหนที่นี่ มึงลองหยิบถุงผ้าหน่อย เอ้ามันไม่ได้เอาใส่
อืม
ก็วางไว้ข้างนอก น้องเขามีปัญหาการเรียบเรียง ลำดับ
น้องไม่ไหวแล้ว อย่าเอาไม้อย่าไม้ฟาดหน้าน้อง
ออกมาตอนไหนออกมาน้อยมามันน้อยออกมาเป็นไหนแค่ตอนนั้นที่ผม
เห็น
ไป
เสื้อกูจะเป็นเด็กที่ออก
แล้วไปต้นลม
หยิบก็คือมาฉีดเอา ดี เจ วาย
อะไรนะ
ดี เจ วาย มันฉีดป่ะ
เรียนวายที่อะไรมันใช้กับ
ได้
เอลิ
ได้
ดีดีพี่
อ๋อ
เฮ้ยปิดพัดลมเขาปะเนี่ย
เออ
พี่เขาเลิกเลยเหรอพี่ไม่มีอะไร ไม่ได้แย่งจริงพัดลมอ่ะพี่เลิกแล้วเหรอ
ที่เขาบอกรำคาญพวกมึงตอนอะไร
โอ้ไล่กันดีๆก็ได้
อ๋อตรงนั้นมันมีกลิ่นแปลกๆใช่ไหมขอโทษที ยังยัง ยังไม่รู้ตัวอีก
เออ
เออเหรอ
ไม่ยาก ไป
ตีได้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เองอะจากร้อยอะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกเปรี้ย
มึงมากแบบ
ไม่ไปแล้วนะสตาร์บัคสตาร์บัคเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
ทำไม
กว่าจะได้นอน
ไปสตาร์บัค
ไปมาสองคืนติดแล้ว ก็นอนมาต้องตื่นเช้าอ่ะ
อยากรู้ว่ากินกาแฟเพื่ออะไรในเมื่อเพิ่งตื่น
ไม่กลับมาคือรีบนอนเลยนะมันไม่ได้ช่วยเลยกาแฟอ่ะ ถ้าเช้ามามื้อแรกอ่ะข้าวเข้าต้องกินก็ต้องกินกาแฟอีก
โอ้ย
ก็เลยจะเป็นลมเลยวันเมื่อวาน
ระวังเหอะไอ้เหี้ย สุขภาพ
การร้านนม ตอนนี้คน
พอแล้วครับสี่ทุ่มแล้วครับเคอร์ฟิวแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวต้องไปรบกับคอมิกอีกครับ
คืนเฝ้า คืนเฝ้า
กินอะไร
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 ไปกิน
กินอะไรไปกิน
ลาลา
กินอะไร
กำลังจะขึ้น
ออกครับ แล้วไม่ได้แล้ว ไลน์มาแล้ว ไม่ไปเดี๋ยวไส้แตก
ไม่
หรือว่าปกติอยู่แล้ว
ไม่ไม่
เราถ่ายเขาว่าเรา ยืนสามแบบ
รู้ว่าแค่วันเดียว
อ่า ตรงเสาแม่ด้วย
พูดขาย
อ่ะ
ยังเป็นตัวงานดีกว่า
ใช้อะไรนะหลิบ
ตบมันกว่าตบมันกว่า
หลิบเหมยชมพูเปล่า
ตบมันกว่า เล่นกันดีกว่า
ไม่รู้เหมือนจะตบนะ
ไม่ใช่คนอื่นตบมันแต่ไม่
ตบมันกว่าด้วย
มัน
ปวดตบเนี่ยเราสามารถตบ
ใช่ คนดูมึงดูคนนั่งใต้ลงเต็ม
เราเราอีอ่ะยาอยู่ยา
ทำไมเขาตีดีดกันจังทำไมเราตีไม่ดีด
ดิด ลูก ลูกเนี่ยไม่ค่อยดี
เนาะลูกไม่ออก
แต่ลูกไอ้ต้นหอมไม่ออก ตีสนุกกว่า นี่มันก็เพิ่มนะ ไม่ไม่รู้ ไม่ได้ถามที่เกินไม่พอ
เนี่ยถ้ากัดถึงห้องหลับตายเลยนะ
น้องนี่ขึ้นอืด หล่อนเวลานอน น้องบ้างนะ อังบ้างว่าหายใจว่าระหว่าง
แยกไม่ออก
ระหว่างตายกับไม่ตายอ่ะ ไม่ใช่นอนอยู่กับศพไปหลายวันนะ
แยกไม่ออกค่ะว่าไหนกิน
กินสดหรือกินศพ
กินสดกินสาบ ให้อีกคนละกี่เกมเนี่ย
มันหนึ่งชั่วโมงอ่ะ น่าจะสองมั้งก็เริ่มทยอยกลับแล้ว
เกมนึงเลือก ต้องไปนั่งขอบพัดลมตรงนั้นไป ต้อง โอ้ย ปึ้ง
เอง
มุดป่าว่าปึ้ง
เป็นไง
ปึ้ง
ให้กูให้ดูตรงไหนไอ้สัตว์
ไม่ได้มุสาวา
เฮ้ยปลอมมาก
ปึ้ง
ให้ดูอันไหนเหี้ยมีทั้งกราฟมีทั้งยอด หกพันล้านนี่สัตว์
กลับประกรณ์เข้าแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่
เศรษฐีนี
สุดท้ายมึงก็ต้องอยู่นี่อยู่ดี
ใช่มึงเอาไปไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เออ
มึงเอาไปไม่ได้หรอกมันเป็นแค่เพียงตัวเลข
ให้ดูที่อะไรนะอ๋อ ก็หกหกร้อยห้าสิบแปดล้าน
นั่งแบบเปิดกระเบลดิ
น้องเป็นตุ๊กตาล้มลุกนะอันนี้ล้มลุก
แล้วเมื่อเช้า แล้วเมื่อเช้าลูกดอกลูกน้องอ่ะมาบอกว่าของไม่พอตอนสี่โมงครึ่งอ่ะ
ทำไม
เมื่อเช้าอะไร
ก็ไม่เก็บ
เออ กูเมื่อเช้าน้องบอกตอนสี่โมงครึ่งนะ
อะไร ล้างยังรู้จักบอลไหม
บอลดูบี
รู้จักบอลเปล่า
บอลลูบี
รู้จักบอลหรือเปล่า
ไม่รู้จักกับบอลรู้จักแต่นัมเบอร์วัน
รู้จักแต่รัตติ
ไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกกลับมา
อะไรนะ
ตีสี่แล้วมีสี่วัน คนกลับ
ไปไหน ไปไหนมา
คนเห็นปะ ไม่แต่ผมจะกลับ มาให้แค่กลับมา เราถึงห้อง
น้องอะมันช่วงรอกลับ วันที่สิบตุลาจำได้
ที่
ปีหกศูนย์สิบสามก็ใช่ไง
สาม สามเป็นวัน
ถูกแล้วห้าป่ะ
เออ มา
ก็อาจจะไม่ต้องทำเลยไม่สามเลยแล้วมีวันที่หลายวัน
เขากลับมาตีห้า
สามสามก็บอกทุกวัน
สาม ใช่มีมีสี่ทุ่มตีสามตีห้าไล่เรียงแปด
กลับมาแล้วใช่ไหม
ไม่อันนี้เช้า
ตีอะไรนะตีสามตีอะไรบ้างได้ไหม
บ้านแม่
พรุ่งนี้เช้ามีกี่โมงนะตีสาม
สี่ห้า
กลับมาแล้วใช่ไหม
น้องอย่าช่วงนี้น้องอ้องอยู่
สั่ง
น้องอ้องน้องอ้อง
มึงอ่ะชอบ
กลับมาแล้วใช่ไหมตีตีสามตีสี่ตีห้ากลับมาแล้วใช่ไหมกลับมาแล้ว
มันฟังแล้วมันแบบ
น้องอ้อง
เขาหมายถึงอะไรวะอย่างเงี้ย
น้องอ้อง
ตีตีอะไรบ้าง
ก็ตั้งแล้วเมื่อเมื่อเย็นไม่ใช่เมื่อเย็นเมื่อสามโมงลูกค้าบอกเอายาสีฟันให้พี่หน่อยแปดร้อยลังเอาแปดร้อยหลอดเหรอพี่ ลูกค้าบอกถ้าลูกค้าก็นั่งแบบ
พี่ยังไม่แปรงฟันอีกเหรอ เขาอยากคิดว่า
อ๋อคือเขาเขาขอมึงจาก warehouse ที่มึงเก็บ คือมึงมี warehouse อยู่ใช่ไหม
เขาขอสั่งยาสีฟัน
เขาขอสั่งยาสีฟัน
นั่นแหละมึงมี warehouse อยู่ใช่ไหมของอ่ะ
ใช่
อ่า
แล้วเขาอ่ะสั่งลง
ออเดอร์เข้ามา
warehouse มึงจะต้องส่งของแล้วไปให้เขาใช่ไหม
ใช่
ไม่คืนนี้คุณต้องไปบีบไปหลอดที่คนที่นอน
นี่มึงผลิตเองเหรอเนี่ย
แล้วเขา เขาว่าบอกว่าแปดร้อยลังแต่ต้องมาได้ยินว่าเอาแปดร้อยหลอด
ไม่แล้ว หน้าที่มึงก็คือเอาลังลงมาจากเชลฟ์ใช่ไหมแล้วก็
ว่าเรา
ไม่หน้าที่ของเราก็คือ
แล้วก็เอาส่งไปให้เขานะ
แค่โทรเฉย
ไม่มีหน้าที่แค่โทรให้
โรงงานส่งไป
ให้
อ๋อ
ว่าแป๊บนึงนะเรียบเรียงมันให้คนยกของยกขึ้นรถแล้วเราก็ให้คนรถอะวิ่งไปส่ง
ก็เราดูรถอะไรให้เขาแค่โทรบอกว่าอยากได้นี้เฉย
แค่นั้นแหละไม่ได้ไปยกหรอก เป็นแค่คนขายอะค่ะบริการอะ
อืม
อีสัตว์มึงจะให้คนทำคนเดียวมายกด้วย
อ้าว
ก็
ก็เห็นมึงทำอยู่
ไม่มีบริษัทไหนหรอก ว่าแล้วมันขายปลีก
อันนั้นมันอันนั้นขายปลีกอันนี้เป็นขายส่ง
ไอ้สัตว์ขายยาสีฟันไม่ได้ขายสิ่ง
ไหน
ไม่ มันคงก็จะ
ตอนแรกอีแค่นี้บอกว่ามันถึงตอนเก้าโมงใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของถึงแล้วพี่โอนเลย พอไปถึงลงของเก้าโมงก็แล้วเดี๋ยวลงเสร็จแล้วพี่โอนให้สิบเอ็ดโมงก็แล้วเที่ยงก็แล้วยังครึ่งคันอยู่เนาะบ่ายโมงลงเสร็จ
เขาอาจจะอ้อเหมือนมึงก็ได้
โอนมาให้ตอนบ่ายโมงไอ้บ่ายโมงเกือบสองโมงแล้วต้องนั่งรอตั้งแต่แปดโมง
ไม่มึงก็นอนไม่ได้นี่เดี๋ยวเขาก็โทรมาอีก้ทำไมอ่ะ
นอนไม่ได คือถ้าลูกเวลาถ้าลูกค้า เขาเขาเราไม่รู้ว่าเขาจะโอนตังตอนไหนแล้วตอนนั้นด้วยความที่มันนอนน้อย
ก็ให้เขาโทรมาไงโอนตังค์
เราก็ลืมไปอีกว่าว่าเรานอนน้อยเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาโทรมาแล้วเราไม่ได้ยินซึ่งจริงๆมันเปิดเสียงข้างๆเลย
กู เนี่ยแก้ปัญหาระบบจัดการ management right
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องว่าจะเลี้ยงพระที่โกดังไปดิ
เงิน ไม่ได้
ไปปะ
เลี้ยงเพลนะ
ขาดพระ
เลี้ยงพระ
ขาดพระอยู่ที่
เลี้ยงพระคืออะไร เลี้ยงเพลพระ
เลี้ยงข้าว
ทำบุญพระ
เขาเรียกทำว่า
หรือ
เลี้ยงเพล
น้องเป็นพุทธศาสนิกชนหรือเปล่าคะ
น้อง
ตอนนี้ยังขาดอยู่คนคล้ายพระ ช่วยไปให้หน่อย
รับกิจ
ปลาส้ม
ไปปะ
นิมนต์
มีค่ะ
รับรับกิจนิมนต์นะ
อันนี้เป็น
ไปดิไปไหมเฮ้ยไม่ได้มันเหม็น
อันนี้เป็นตาลปัตร เป็นตาลปัตรค่ะ
แค่เหม็นมากเลยอ่ะ
รับกิจนิมนต์นะ
อ่ะพี่พี่ดมดูดิ
ไปไม่กลับ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น
รับกิจนิมนต์
ตื่นไม่หลับแล้วมีไม่พ้น
ให้แต่งแต่งธีมอะไร
ไหว้พระ
ฮาโลวีนไม่ต้องแต่งแล้ว
มึงนั่งห่มจีวร
ฮะ
แต่งตัวคล้ายภิกษุณี แต่เป็นพระสงฆ์
ไปดิ
ยายยายแถวบ้านกูน่าจะเอามือกูโผล่แล้วบอกว่า
วันไหน
น่าจะ
นี่เพื่อนลูกๆเหรอ
โอ้
วันจันทร์นี้พี่กลับกี่โมง
โหวันจันทร์มีธุระ ตอนห้าโมงเย็นนะทำไมมึงจัดวันจันทร์เลยเหรอ
น่าจะเป็นจันทร์นี้เลย
เอ้าแล้วมึงไม่นัดคงนัดพระอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆบอกว่า
ไม่ใช่มึงต้องบอกพระก่อนพระเขามีกิจนิมนต์ที่ไหนหรือเปล่า
ก็ต้อง ไปต้อง ใช่ต้องไปดิวไปก่อน
เออไปนัดวัดใช่
แล้วก็ต้องเอารถไปรับเขาด้วย
ไม่ ต้องไปถามวัดว่าวัดมีรถ
พี่มี connection พาป่ะ
กูเกิล
เอา เขาก็หลังรู้
หาใครอ่ะ
ไอ้นี่ก็ได้เอาแค่เราอุ้มพระหรืออะไรที่เราเนี่ยไปก่อนแล้วก็
อารมณ์กด อ่า
ไม่รู้ว่าว่าการอุ้มพามันคืออะไร
ไปแล้วก็ไม่งั้นก็อยู่ก่อนแล้วค่อย
ไม่ก่อนก่อนลงเพลนะมึงจะต้องไหว้พระพุทธรูปเขาเฉยชารู้นะ
อ่า
เห็นไหมเขาต้องจัด
ต้องจาก
ก็ต้องไปเช่าของที่วัดอ่ะ
พี่มาช่วยหน่อยดิ
ไม่ได้เป็นมัคคทายกกูไม่รู้รายละเอียด
ไม่
วันจันทร์
ไม่รู้รู้คร่าวๆ
มึงเข้าใจปะ
จันทร์หน้าสรุปหยุดปะ
เฉย ฮะ
ไม่ใช่จันทร์หน้า
ทุกจันทร์ไม่หยุดแล้วเพราะว่ามันมันต้น
ไม่หยุด หยุดให้หน่อยดิ
มันปีงบประมาณใหม่ไอ้เหี้ย
หยุดให้หน่อยดิ
ทำไมไม่ทำเสาร์นี้ล่ะ
อยากทำวันจันทร์
โอ้ยหาดูเลิก
ไม่จริงๆแล้วอ่ะคือวันจันทร์เนี้ยมันเป็นวันที่ขนของแล้วพี่ก็เดี๋ยวนะมันส่งของวันไหนวันอาทิตย์หรือวันจันทร์
เออ
วันอาทิตย์
ไม่แล้วมันเกะกะอะไรปะล่ะ
มันจะไปเข้าที่ได้
เออทำให้มันเคลียร์ก่อน
ก็อาจจะต้องอยู่ไปสักพักอ่ะ อยู่ไป